ขนมันนะ เลือดใหญ่ไปนี่มันอยู่นะ โอ้ ตัวลึกก็เลย เบิ่งเลือดมันนะ โอ้ ตัวเลือดสะไป เรียบร้อยเด้ มา อ๋อ ไก่แก่ นี่ เบิ่งเดย สมีดเดยมัน ครับ ทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน พบกันอีกในยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย กับทีมงานเฮามายิงนกกินมาไฮ่ได้ มื้อนี้กะ มื้อวานนี้กะมานอนพี้นะ แล้วกะกลับเมืออีกกะพากันชวนกันมาอีกพี่น้องเอ้ย ทีมงานยังข้องใจอยู่ว่าเฮาเห็นกกหมากกะออมเด้ แล้วก็มันจะมีเห็นกินหมากกะออม แต่ทีมงานก็เลยชวนมาอีก เพราะว่ามันมีกกมาไฮ่นำ แต่ว่าทีมงานสองคนยังทันได้มา มานำหลัง เฮากับบ่าวบอลมาฮอดก่อน ขี่รถจักรมาก่อนนะ มาฟังไก่มันจะขึ้นคอนในยามแลงน้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจคือตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจหลายๆ ว่าจะเป็นทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งในยามแลงๆ ว่าสิมีผู้ใดหมานอยู่บ่นะ ค่ำเลย มันค่ำนะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปซื้อไก่ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปชมเบิ่งไก่ตัวนี้ ไปก็คือนี่ก่อนนะ เพราะว่าค่ำเลย เฮามาฮอดค่ำมัน
มาแต่ลัดไก่ก็เห็นแต่บ่มันขึ้น มันบ่คันช่ำไก่
ไปเบิ่งไว้เรียบร้อย
เบิ่งมื้อเช้าพุ้นแหละ
เออ มื้อเช้าแล้ว นี่เฮากะกลับมา มันมีเห็นพี่น้องเอ้ย ไก่คัน ไก่คันอยู่พุ้น อยู่หลุมพุ้น แต่ว่าทางนี้น่ะมีคันเลย เย็นชะม้อยอยู่มื้อนี้ ถ้าฟังมื้อแลงพุ้นแหละ มันจังๆ
ตอนดึก
ตอนดึกๆ พุ้นแหละมันจะคัน เอา ตอนนี้กะถ้าทีมงานมาฮอดก่อนนะ จังปรึกษากันว่าสิหาหยังกินแลงนะพี่น้องเอ้ย ถ้าเขยผู้ไทยกับบ่าวแหลม
ใช่นะกินผู้มาก่อน
เนาะ ก็ถ้าผู้นำหลังนั่นแหละ
โอ้ย มันแล้วเท่านั้นแล้ว เว้าโน่นนี่เสร็จ
เพิ่นแนวกินเพิ่นเลยก็มี เอามือนี่บ่ไปควัดเอา
ตายแล้ว คันบ่มานี่เฮ็ดอะไรนี่
พากันนอนแล้วกับบ่าวบอลสองคน
โอ้ย แจ่วสิจ้ำก็บ่มี
บ่มีเพิ่นเลย
มีแต่ข้าว
เมียข้อยก็บ่หายเลยเนาะ
จี้ข้าวกิน
เมียเขาให้คือบ่แลมบ่ได้มานี่แม่นข่อยโอ้ยเรียบร้อยสิเจ้า
ว่าแหลมจุกใจมีหายเลยมือมามื้อนี้
ไปหลายคืนเลยเด้ หลายคืนติดเลยได้3-4คืนติดเลยได้
เพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้ไปดอกว่ะ เฮ็ดเวียกก่อนว่ะ
เออมีเวียกน้อยหนึงเพิ่น
มีเวียกได้เพิ่นน่ะ
เอ้ยไปสิบ่ฮู้จัก
แนวว่าหลายคืนติดต่อกันบ่ได้เฮ็ดเวียก
วิเฮ็ดได้แต่ไปอยู่เงียบเลย
เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
อยู่เฮ็ดเวียกก่อนเพิ่นน่ะ
ความมามันอะไรเวียกบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด
อันนี้คือทีมงานใหม่วะ
FC FC
FC วะ
FC ติดตามมา
เป็นมีช่องอยู่วะ
บ่
บ่มี
บ่ได้เฮ็ดช่อง
ฮะ มีอยู่ใด
บ่มีบ่มี
ฮะมีอยู่แต่ว่า
สองตาย
ส่องมายำมายำ
เอาผู้เบ็ดนี่คือสิบ่มมเย็นนี่แหละเนาะมื้อนี้
คะแนนได้นะเรียนก็คะแนนได้กิน
แม่น
บ่ว่าดอก
มากะเดึกเติบได้ย้อนเมื่อยเหมือนหยังแล้ว
มากับเซียนเอียนยังสิย่าน
กินแล้วบัดท้องตึงน้ำตาย้อนเด้
เดี๋ยวเลิกกะ เอากับทีมงานกะสิไปหาอยู่หากินก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันในรอบดึกๆเดี๋ยวสิพากันไปการมื้อนี้ เพราะว่าเฮาเจอกกมาให้แล้วก็มีกกมากระออมนํเดี๋ยวสิไปจอบบางทีเห็นมากินนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้ไปหาการพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอา
ติดตามกันเบิ่ง
แม่น
ว่าสิมันอยู่บ่ บ่นอนบ่ได้เลยไปเลาะซะก่อนมื้อนี้ ได้เวลาออกหาอยู่หากิน เดี๋ยวติดตามกัน เบิ่งว่าคืนนี้สิมาอยู่บ่นะ มาวันนี้ก็เจอเห็นพี่น้องโอ้ยเสียดายเด้ เฮายิงแต่ว่า ปืนเฮา คือว่าปลดยางออกเลย ดอกแก๊บมีเตะคือกระแตบนี่ โอ้ยเสียดายเด้ มันแล่นลงมาฮอดพี่ฮอดเงานี่ฮอดนี่เลยเฮาแล่นลัดนะแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงโตน โอ้เห็นอมบักใหญ่นึง
ม่วนแล้ว
เอานั่งพักจังน้อยจังกลับขึ้นไปพี่น้องเอ้ย ถือว่ามันก็นี่พลาดอย่างใหญ่หลวงเลย เพราะว่าเฮา อันห้องแก๊บนะเฮาปลดเอาแล้ว แต่ว่ามันรู้จักว่ามันเฮาได้นะเพราะว่าเฮาเผาเด้ เจอแล้วเฮาเผายิงเด้ คันมีเผามันก็ ไวได้เห็นเฮาต้องเผายิง มันมีขึ้นเพราะว่ามันอยู่ระดับต่ำนะคันมันขึ้นเทิงแหละ เนี่ยเลิกก็ได้นะ มันก็จะมีโตนนะ เฮาแล่นลัดด้วยเงามันบ่ทัน จังแม่นสลอยลงไปเลยบ่ลื่นขึ้นเทิงไปเลยยังบ่จัก หาบ่เห็นเลย
ยันขึ้นงา
โอ้เสียดาย
ข้างท่านน่ะ ขึ้นไปแล้วมันมีเครือใหญ่ๆ
แม่น
แคนนี่ลงไปดิน
ยันลงตามคืดตามดินไปเลยนะ ນັ່ງພັກຈັກໜ້ອຍຈັ່ງເລາະຂຶ້ນໄປນະ ມັນ
ມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ສູງ.
ໂອ້ ມັນສະແດງວ່າມັນຫາກະຈະຂຶ້ນກົງໄຮນີ້ ມັນອອກມາທາງຫັ້ນນະ. ເຫັນໂຕເຮົາເຈີຫັ້ນແລ້ວອັນນີ້ນະ. ອອກມານີ້ເຈີເຫັນອີກເນາະ. ເຄີຍຜູ້ໃດເພິ່ນຍິງສອງບາດນະ ເພິ່ນວ່າມັນຕົກ. ສະຫຼຸບບໍ່ໄດ້ຊ້ຳນະ ຈັກໄປທາງເລີ ໂຕນລົງໄປເລີຍ. ດຽວຈະເລາະມືນະ ເລາະການເລາະມືເລີຍ. ເສຍດາຍຂະໜາດເລີຍ ພາດສອງຮອບເລີຍ. ຖືວ່າກັບມາຮອດບ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າພາດສອງເທື່ອຄັກໆ ເຫັນນະ ເຈີນະ. ເຄີຍຜູ້ໄທເພິ່ນເອົາປືນລົມຍິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງບາດຄັກໆເລີຍ ເພິ່ນວ່າຕົກປຸລົງ. ປືນລົມນີ້ຍະຕາຍ.
ມັນຫົກ ຫົກປ່າໄຜ່ບຸຍິງບຸ
ເສຍດາຍນະ ຖືວ່າເຮົາມີໂອກາດຢູ່ ໄປກໍເຈີມັນໂລດນະ ແຕ່ວ່າມັນຄາດຊິບໍ່ເປັນຂອງເຮົານະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຕໍ່ມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິຂໍອະນຸຍາດພັກຜ່ອນກ່ອນ. ໄກ່ປ່າເລີ່ມຂັນແຊວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ຕື່ນ ໄກ່ປ່າປຸກ. ຂັນສວາຍຂະໜາດ. ຍິງຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າເຮົາຕໍ່ເມື່ອກີ້ນີ້ມັນເຮົາມານະ ແຕ່ວ່າມັນບິນເຮົາມາ ມັນບິນເຮົາມາແລ້ວມັນຈັບໄດ້ນີ້. ເຮົາຍິງຕົກລົງນີ້ນະ ຈັກຊິວ່າບືນໄປພຸ້ນແຫຼະ. ດຽວເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ນຳເບິ່ງນະ. ນີ້ ຄອນມັນຈັບນະ ບົງມັນຕົກກໍຂົນກອງໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ສ່ຳນີ້ຍັງມີຢູ່ນະ ເບິ່ງຂົນມັນ ຂົນມັນນະ ເລືອດຢາຍໄປຍັງມີຢູ່ນະ. ໂອ້ ຕົວລຶກກໍເລີຍ ເບິ່ງເລືອດມັນນະ. ໂອ້ ໂຕ ເລືອດສະໄປ. ຈະນຳເບິ່ງຂົນມັນ ໂອ້ ຂົນກະຈາຍເລີຍ ແຕ່ຂົນມັນທັງໝົດນະ. ໂອ້ ໂຕ ຖືໂຊນເລີຍຂອງມັນ ຍັງເລີຍຍັງລ່ຳໄປເສີຍນະ.
ໂຕນັ້ນກໍຂັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຟ້າໂຮຍເບື້ອງນັ້ນ. ທັນໄດ້ລົງຄ້ອນໃນໄກ່. ດຽວນຳເບິ່ງກ່ອນ ນຳເບິ່ງແລ້ວມັນໄປຫາ ແຕ່ວ່າໃຄໄດ້ແຕ່ມັນແປນນະ ໂຊນວິກ ເດ້ ຂົນມັນ ຈະນຳຂົນມັນ. ຄັນເຫັນຂົນໃນນີ້ກໍມີໂອກາດໄດ້ຢູ່ດອກ ມັນໄປມີໄກພີ່ນ້ອງ. ເດ້ ນີ້ກໍສອງເສັ້ນ. ບໍ່ລອດນະ ຄັນແນວນີ້. ເດ້ ຂົນມັນ ໂອ້ ເດ້ ໂອ້ ຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຽບຮ້ອຍນະ ຮຽບຮ້ອຍເດ້ ມາ ອໍ ໄກ່ແກ່ ນີ້ ເບິ່ງເດີຍ ສະມີດເດີຍມັນ ຮຽບຮ້ອຍ. ໝານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊົ້າວັນທີ 3 ທີ່ເຮົາມາ ມາກັບທີມງານ ແຕ່ວ່າທີມງານຈະລົງໄປຍິງນົກກິນໝາກໄຮ ແຕ່ເຮົາຂຶ້ນມາທາງນີ້ ຖືວ່າມື້ນີ້ກໍໝານອີກ ໝານຕິດຕໍ່ກັນເລີຍນະ 3 ວັນ ຫຼັງຈາກຝົນຕົກມານີ້ ຖືວ່າເຮົາໄດ້ມາມື້ລະໂຕ ມື້ລະໂຕ 3 ວັນໄດ້ສາມໂຕນະ ແຕ່ວ່າມັນຍັງຂັນຢູ່ ດຽວຊິລົງໄປຊື້ມັນອີກ. ຫາໄກ່ໂຕນີ້ຕໍ່ມີເຮົາເດ້ ເຂົາມີໂອກາດໄດ້ຍິງ ແຕ່ວ່າຕອນມັນຂັນນີ້ແຫຼະ ຂັນລົງຄ້ອນນີ້ແຫຼະ ໄກ່ນະ ມັນປືນຕອງມັນມີດັງ. ເອົາ ມັນໝານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກໃຫຍ່ ເປັນໄກ່ແກ່ເດ້. ເດີຍມັນກະ ເດີຍບັກຍາວນະ. ໄປ ດຽວໄປຕໍ່ນະ.
ຖືວ່າລົງມານີ້ມັນມິດສຽງຂັນມັນແລ້ວນະ ຢູ່ທີ່ນີ້ໄກ ເບິ່ງເດີຍມັນນີ້ເນາະ ເດີຍມັນປະມານສອງສາມຂໍ້ມື ເປັນໄກ່ແກ່ໄດ໋ ຖືກຄໍມັນ ສຽດຄໍມັນ ມັນຍັງໄປໄດ້ນະ ຍັງເລີງຍັງລ່ຳໄປເສີຍຊ່ຳນີ້ ໄປຈົນໃຈຂາດ. ເອົາ ມັນມານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອນໃຫຍ່ໄກ່ຕົວນີ້ງາມເດ້ ລັກສະນະມັນ ນີ້ຫອນມັນ ຖືວ່າງາມໄກ່ຕົວນີ້ ໝານອີກແລ້ວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາກັບທີມງານໜ້າຈະມີເປົ້າໝາຍເດີນທາງຂຶ້ນປ່າ ປະມານສາມຄົນນີ້ແຫຼະ ໜ້າຈະເປັນບ່າວບອນກັບມີບ່າວແຫຼມນຳ ໜ້າຈະໄປກັນສາມຄົນນະ ຖາມກັນວ່າຊິໄປປ່ານະ. ຝົນຕົກແນວນີ້ນະ ເຮົາມີໂອກາດໄດ້ສູງໄກ່ນະ. ຖ້າປະມານອາທິດໜຶ່ງນີ້ກະເບີຕອງເລີ່ມດັງແລ້ວກະອາດຈະມີຄ່ອຍໄດ້ປະເລີແຫຼະ ແຕ່ຊ່ວງນີ້ຍັງໄດ້ຢູ່ ພາຍໃນອາທິດໜຶ່ງນະ ເພາະວ່າໃນປ່າມັນຍັງມີຄວາມຊື້ນຢູ່ ແລະມັນຈະແຫ້ງຊ້າ ແຕ່ວ່າຢູ່ເປັນແປນແນວນີ້ນີ້ ມັນກະແຫ້ງແລ້ວນະ ກອບແລ້ວ ມື້ດຽວກະແດດເຜົາມັນກະກອບໄດ້. ນີ້ມັນມານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເຮົາຈະເລາະຫາຕໍ່ເບິ່ງແຖວນີ້ນະ ວ່າມັນຈະມີແຕ້ມທີສອງຢູ່ບໍ່ນະ. ດຽວໄປຫາເລາະຕໍ່ແຖວນີ້ ແລ້ວກະເລາະລົງໄປໂຊນຫຼຸມ ແລ້ວກະບາງທີອາດຈະຊິໄດ້ກັບກ່ອນທີມງານ ເພາະວ່າມີເວະເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເຮົາຈອບເງິນຄອນມີໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ມັນລົງເຮືອໜ້າເລີຍ ດຽວຊິຈອບຍິງມັນລົງເຮືອໜ້ານະ. ໂຕຟັງຟອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວລອງຕໍ່ຟັງຟອນເບິ່ງນະ. ເຮົາເຫັນຟັງຟອນແລ້ວຕອນນີ້.
ໄກ່ກໍຢູ່ກໍຄືນີ້ ໄກ່ ປ້ອນຫາກິນ ປ້ອນບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ. ພາດອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັກຟອນນະ ດຽວເຮົາຈະຕໍ່ສຽງລອງ ມັນມາແນ່ນອນເລີຍ. ເອົາ ດຽວເຮົາໄປຍິງໄກ່ກ່ອນ ດຽວຄ່ອຍມາຕໍ່ມັນນະ ດຽວຄ່ອຍມາຕໍ່ບັກຟອນນະ. ໄກ່ຂັນຢູ່ກໍຄືນີ້. ໄປແລ້ວໄກ່ ມັນເຫັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວລອງຕໍ່ເບິ່ງຟອງຟອນນະ ຟອງຟອນມັນແລ່ນເຮົານີ້ແຫຼະ. ເຮົາຍິງປືນເຮົາໄປແຕະນະ ມັນມາ ເຮົາຈູບມືແຈະແຈະແຈະ ມັນແລ່ນເຂົ້າມາ ມັນລົງມາຫາກິນຟອງຟອນ. ມີອອກມາຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຍິງບາດໜຶ່ງ ມັນຕື່ນແລ້ວ ມັນກໍເລີຍມີເຮົານະ. ເສຍດາຍແກັບມີແຕະນະ. ໄດ້ຍິນສຽງໄກ່ຂັນຢູ່ເຊິງ ເກກໆ.
ນີ້ ດຽວຈະລອງຕໍ່ເບິ່ງນະ ວ່າມັນຊິເຫົ່າມາບໍ່. ມັນເປັນໄກ່ໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽງຂັນມັນຍັງນ້ອຍຢູ່. ບໍ່ເຫົ່າຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຍັງ <coughs> ມີກ້າໄປເລີຍ. ທາງນັ້ນກໍຫັນຢູ່ເອກເອກຢູ່ ຫັນຂັນຫາໄກ່ແມ່. <coughs> ກໍຕະຄືນນີ້ພໍເຫັນກໍຍັງບໍ່ໄດ້. ເອົາ ດຽວເຮົາຊິເລາະລົງໄປໂຊນນັ້ນນະ ແລ້ວເລາະເມືອທາງພຸ້ນແຫຼະ ທາງທີ່ເຮົາເມືອພຸ້ນແຫຼະ. ທີມງານຍັງໄປຍິງນົກກິນໄມ້ນະ ບາງທີເຮົາອາດຈະກັບກ່ອນທີມງານເດ້. ໄປ ບັດນີ້ກັບໄປຊື້ໄກ່ໂຕເກົ່າອີກ ລອງເບິ່ງນະ ມັນຂັນດີຂະໜາດໄກ່ໂຕນີ້. ຕໍ່ສຽງມັນບໍ່ເຫົ່າແນ່ນອນໄກ່ໂຕນີ້ນະ ຈອບຍິງມັນຢ່າງດຽວ. ຂັນດີຂະໜາດ ຂັນເກີກໆນີ້. ພໍດີລົງມານີ້ ຍິງຟອນໆ ກະປືນໄມ່ເຕະນະ ຖືຄັນຊັ້ນຈະໄດ້ຟອນໆມາຕື່ມອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເສຍດາຍເລີຍ ເຮົາເຫັນໂຕມັນແຫຼະ ເຮົາຕໍ່ນະ ພໍດີມັນເຫົ່າມາ.
เสียดาย เดี๋ยวเฮาจะกลับก่อนทีมงานนะ เฮาเลาะเมือเพราะว่ามีเวะแด่จักหน่อย แล้วก็อาจสิได้กลับก่อนทีมงานนะ เดี๋ยวพบกันอยู่เฮือนพู้นแหละกับทีมงานกะ จักสิได้ไม่ได้ ได้อันเพิ่นไปยิงนกกินไม้กะ แต่ว่ามื้อนี้เงียบขนาด บ่ได้ยินเสียงปืนจักบาด ทีมงานนะ เอ้า ก็ถือว่าหมานๆ ในเช้านี้ก็เช้าที่ 3 ที่เฮามานะ กับทีมงานนะ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย พบพ้อเดี๋ยวใหม่ในคลิปต่อไป คลิปหน้าพู้นแหละ บ๊ายบายพี่น้อง